สวัสดีครับ ผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงไก่ในช่วงหน้าฝนนะครับทำไมถึงราคาถูกลงนะครับ ช่วงไก่หน้าฝนนะครับ ราคาจะต่ำลงมานิดนึงนะครับ จากเดิมเป็น แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับ ก็อาจจะเหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท เดี๋ยวมาดูราคาที่ป้ายกันนะครับ นะครับ นี่ก็รถรถมีรถจับไก่นะครับ อาจจะไปส่งไก่เนี่ยครับ ก็อยู่ในพื้นที่หน้าบ้านก็คือหน้าฟาร์มผมนี่นะครับ ตอนนี้ไก่ก็อยู่ราคาที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงฤดูฝนไก่จะถูกลงมาพอสมควรนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายหนูที่ผมทำติดไว้หน้าบ้านนะครับ ทั้งซื้อและขายนะครับ ในราคาปลีกส่งเรามีจัดส่งให้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำไมไก่ถึงราคา เจ็ดสิบ บาทเนี่ยครับ การรับซื้อไก่บ้านนะครับ เจ็ดสิบ บาท ถามว่าทำไมถึง เจ็ดสิบ บาทในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าอ่าฤดูฝนนะครับ จะมีวัตถุดิบธรรมชาตินะครับช่วงฤดูฝนเราก็จะไปทำการเกษตรนะครับ ในการปลูกข้าวนะครับเพราะว่าพื้นที่โดยส่วนมากของบ้านเราก็จะเป็นพื้นที่ในการหัวไร่ไปนานะครับ ก็เช้าๆก็ไปนาไปสวนนะครับ ทีนี้ไก่ราคา เจ็ดสิบ บาทที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาสอบถามเยอะเลยนะครับว่าทำไมไก่ช่วงนี้ถึงราคา เจ็ดสิบ บาทก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาก็จะมีวัตถุดิบธรรมชาติที่ได้กินก็คือมีกบ มีเขียด มีกุ้งหอยปูปลาอะไรเนี่ยครับ สารพัดประโยชน์ที่เขาจะทำได้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เช้าๆก็ขับรถไปทำนาแล้วนะครับเนี่ยครับ ไปดำนาไปส่วนไก่ที่อยู่ในฟาร์มตอนนี้ก็ถามว่าไก่ช่วงหน้าฝนนะครับหญ้าธรรมชาติเยอะเลยนะครับเนี่ยครับหญ้าธรรมชาติเยอะ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นทางฝั่งโรงเรือนของโรงหนูนะครับเนี่ยครับไก่เยอะเลยนะครับ ก็ เจ็ดสิบ บาท ถามว่า เจ็ดสิบ บาทคุ้มในการขายในในการเลี้ยงไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เกษตรกรหรือเพื่อนๆที่ว่า จัดการเรื่องอาหารได้ว่ามีได้ราคาถูกหรือเปล่า ทำในราคาลดต้นทุนหรือเปล่า ในส่วนของผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เศษอาหารจากร้านชาบูแล้วก็มีกากมะพร้าวนะครับ ผสมแค่นี้พอ เขาก็อยู่ได้นะครับเนี่ยครับ กินเสร็จเขาก็จะไปทางนู้นนะครับ เข้าป่านะครับ ไปกินใบไม้ กิน หญ้า กินพวกหนอน กินพวกแมลงเนี่ยครับ เพราะว่าที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่ครับ ก็มันจะง่ายต่อการเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ ก็ จากเขากินตรงจุดนี้เสร็จนะครับ เขาก็จะไปเข้าป่า นะครับ พื้นที่อยู่ก็อยู่ป่าไผ่นะครับ ในพื้นที่นี้เราก็ทำคลิปไปหลายๆคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่นะครับ ช่วงหน้าหนาว ขอขออภัยครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ต้องบอกว่าก็ดูแลรักษาเรื่องสุขภาพไก่ให้ดีนะครับ เรื่องการเป็นหวัดหรือโรค ที่เกี่ยวกับหน้าฝนนะครับ ก็ ยานะครับ ง่ายๆก็อาจจะเป็น บี สิบสอง นะครับ ผสมน้ำให้กินนะครับเนี่ยครับ ผสมน้ำให้กินก่อน แล้วก็ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะต้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็รอกินอาหารนะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับช่วงหน้าฝนก็ดูแลเรื่องสุขภาพไก่นะครับ ก็ ไบโอ บี สิบสอง นะครับละลายน้ำให้กินก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเเราไม่ต้องไปฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรนะครับ เพราะว่าไก่ ที่เลี้ยงในช่วงฤดูฝนนะครับ เรา เลี้ยงอยู่ในพื้นที่จำกัดของเราอยู่แล้วนะครับ เพียงป้องกันแค่โรคระบาดมาแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไก่เรา อยู่ในพื้นที่นี้เราให้ยากินมันก็ไม่มีปัญหาเรื่อง สุขภาพเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นองค์ความรู้นะครับ ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่นะครับอ่านี่นะครับ ก็ถามว่าคลิปนี้ ผมก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับราคาไก่นะครับไก่ไก่ก็จะมี ฤดูบ้านเราก็จะมีอยู่สามฤดูนะครับอ่าเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ ฤดูร้อนก็จะมาถึงเมษาก็ไก่ก็ยังราคาดีอยู่นะครับ มกรามาถึงเมษาแล้วก็ช่วงเข้าหน้าฝนช่วงหน้าฝนแล้วก็ไปหนาวก็พฤศจิ นะครับธันวาพฤศจิกามกราเนี่ยครับก็จะเป็น โดยรวมๆก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนก็ ไก่อยู่ในราคาดีนะครับไม่ดีอยู่ช่วงราคาเดียวก็คือราคาช่วงหน้าฝนนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ อย่างดีก็เจ็ดสิบห้า แปดสิบก็ได้นะครับเอ่อหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้หมดนะครับแต่ก็ราคาขึ้นลงก็ตามท้องตลาดและก็ปัจจัยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่า อ่าสถานการณ์โควิดนะครับอ่าแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับบางทีก็อาจจะซื้อขายกันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า อ่า เรื่องการเดินทางนะครับก็ไม่ได้ปลอดภัยต่ออ่า เนี่ยนะครับ ปลอดภัยต่อ คนขายไก่นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนสอบถามมาเยอะกันมากเลยนะครับว่าทำไมราคาไก่ช่วงนี้ ถึงได้เท่านี้นะครับก็จะบอกเลยนะครับว่า ช่วงหน้าฝนนะครับเขาก็จะมีวัตถุดิบที่หาได้จากธรรมชาตินะครับอาจจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะครับ หรือสัตว์อะไรอื่นๆที่อยู่ในน้ำหรือนะครับก็เป็นช่วงที่ว่า เป็นไอ้นี่นะครับเขาเรียกอะไร เป็นช่วงฤดูที่ว่าทรัพยากรเรามีเยอะนะครับ เราหากินได้ง่ายนะครับเขาก็จะใช้วิธี การในลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับ ก็กินวัตถุดิบที่หาได้จาก การลงนานะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานั่นแหละครับปลาก็มาตามน้ำนะครับน้ำก็จะมาจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ ว่าพื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่การเลี้ยงไก่เลี้ยง พื้นที่การทำนานะครับโดยส่วนเยอะนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างสมมติไปได้ปลามาอย่างเงี้ยก็มาต้มปลาต้มอะไรเงี้ยไก่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับแต่สำหรับไก่นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไก่ของเราที่เลี้ยงนะครับก็อาจจะเป็นส่งพ่อค้าตลาดนะครับที่รับซื้อไก่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะส่งในประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่รับซื้อไก่ในราคาที่สูงกว่าบ้านเรานะครับ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาจะเข้าอาจ อาจจะเข้าจาก ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็ไปยาวไปจนถึงอีกตรงจุดหนึ่งนะครับอ่า นะครับเท่าที่ผมสอบถามมาราคาเข้าไปได้ไกลเลยนะครับ นะครับ ก็ สำหรับเกษตรกรนะครับก็ต้องวางแผนนะครับการเลี้ยงไก่นะครับต้องเลี้ยงแบบไหนนะครับถึงจะโอเคแล้วก็ได้ราคานะครับก็คือว่า คือคำนวณเลยนะครับว่าจะจะเพาะไก่ในช่วงฤดูไหนเลี้ยงไก่สามเดือนสี่เดือนพร้อมได้ขาย คุณก็ต้องดูนะครับว่าจะไปถึงหน้าหนาวไหม ช่วงปีใหม่ตรุษจีนอย่างเงี้ยนะครับราคาไก่ก็ร้อยอัพนะครับ ก็จะทำให้เกษตรกรนะครับมีกำไรพอสมควรครับถ้ามาเลี้ยงในหน้าฝนนะครับ แต่ไก่หน้าฝนนี่ก็เยอะนะครับเอ่อ แล้วก็ โทรมาถามกันว่าอ่า รับซื้อไก่ไหมก็รับซื้ออยู่นะครับแต่ราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับเจ็ดสิบนะครับ อ่า นะครับ ก็บ้านอยู่ติดถนนนะครับ เสียงรถก็ดังๆนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็มาอธิบายกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้ดูกันเลยนะครับว่า ไม่ได้มี อะไร นะครับ ก็เอ่อคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าก็มาพูดเรื่องของราคาไก่กันนะครับ เนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ ช่วงหน้าฝนก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้า แล้วก็ พืชผักทั่วไปนะครับ ไก่ก็จะได้กินหญ้ามีความสมบูรณ์นะครับ เลี้ยงแบบปล่อยจะดีที่สุดนะครับ อย่าไปเลี้ยงแบบขังนะครับ เพราะขังเขาจะไม่โดนแดดหรืออ่า จะไม่ได้รับ สารอาหารที่มาจากแดดหรือว่าจะเป็นจากหญ้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับหญ้าเขียวๆก็ปลูกไว้นะครับ ตัดแล้วก็แตกขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งเขาก็จะตัดไปให้วัวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะ เป็นไก่กินนะครับ ก็ มีไว้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องถางออกเยอะนะครับ ช่วงหน้าฝนก็ปล่อยได้ก็ปล่อยไปนิดนึงนะครับอ่า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ในช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ เป็นวิธีทำเกษตรแบบง่ายๆนะครับ เอาแนวความจริงนะครับ เอาองค์ความรู้มาประกอบกัน แล้วก็มาแชร์กันให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็พูดถึงเรื่องการขายไก่นะครับเจ็ดสิบ บาทนะครับ ช่วงนี้นะครับยืนยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเกษตรกรที่ จะ เลี้ยงไก่ก็ หาวิธีการในการเพิ่มกำไรก็คือการแปรรูปนะครับ หรือไม่ก็ทำอาหารแล้วก็ โพสต์ขายตามเฟซ ตามเพจตาม เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้โลก ออนไลน์มันเยอะนะครับ เราทำการตลาดตรงนั้นได้แบบง่ายๆนะครับ คุณก็หาวิธีในการ แปรรูปขายนะครับ เป็นไก่ สดชำแหละแช่แข็งก็บวกเข้าไปนะครับโลละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ เพราะว่าต้นทุนในการทำเรามีนะครับ การต้มน้ำร้อนก็มาจากพลังงานเชื้อเพลิงอะไรทั่วไปก็ว่ากันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ เอาราคาไก่มาพูดกันใน จุดนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นราคาแบบนี้นะครับ ผมพูดให้ฟังในสามฤดูเลยนะครับอ่า ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็ราคาจะ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยนะครับ ก็ ประมาณนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าฝนก็อยู่ยืนยืนยืนอยู่ที่หกสิบ เจ็ดสิบ เกือบถึงแปดสิบนะครับอ่าพอหลังจากหน้าฝนไปก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะช่วงนั้นไก่จะออกเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงแรงๆอ่าอากาศเย็นๆนะครับ ไก่ก็จะออกไข่เยอะนะครับ ออกไข่เยอะแล้วก็อ่า มีผลผลิตเยอะก็ ผลิตให้ทันช่วงตรุษจีนนะครับตรุษจีนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับไก่ก็จะมีอยู่สามช่วงราคานะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าวางแผนกันให้ถูกนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่นะครับส่วนมากข้อมูลนี้บางที ผู้ที่ขาย ก็ยังอาจจะไม่รู้นะครับก็เลยทำคลิปนี้มาให้ดูนะครับเนี่ยครับก็เป็นการถ่ายทำแบบง่ายๆนะครับก็ฟังการอธิบายไปเพราะว่า เรื่องการ ซื้อไก่ขายไก่นะครับการผลิตไก่นะครับไก่บ้านเป็นไก่ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ต้นทุน ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเศษอาหารในบ้านเรานี่แหละครับให้กินเข้าไปนะครับเศษอาหารในบ้านเราหรือจะไปขอจากร้านอาหารที่เขาจะทิ้งอยู่แล้วนะครับยังไงเขาก็ทิ้งอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มี ใครไปเอาก่อนนะครับอย่างผมก็เนี่ยครับเห็นไหมครับถังขาวๆนู่นนะครับก็เราไปขอมาจากร้านชาบู กากมะพร้าวก็ วันละสิบบาทแค่นี้พอนะครับก็ให้ไก่กินนะครับไก่ก็กินได้กินแล้วเขาก็ จะไปเข้าป่าทั้งนู้นนะครับเข้าป่าแล้วก็ กินพวกหนอนกินวัชพืชกินอะไรเขาก็มีความเจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่บ้านนะครับผมยังยืนยันอยู่นะครับว่าเป็นอาชีพที่ เป็นรายได้เสริมนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่มีการดูแลที่เยอะนะครับแล้วก็เราก็ เลี้ยงไว้หลังบ้านทำเล้า ทำคอกไก่ตรงจุดนึงนะครับไม่ต้องใหญ่เอาแค่กำลังที่เราทำไหวนะครับแล้วก็ เราก็มา เลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงแล้วก็ถึงเวลาที่จับขายได้เราก็จับหรือจะจับเป็นทำอาหารก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหรือก็ ถ้าไปขายในส่วนของตลาดก็เราก็ได้มี มีราคาตรงนั้นกลับมาเป็นเป็นเงินตราที่เอามาใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับก็เป็นรายได้อีกทางสองทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับทำกันแล้วครับ ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นในพื้นที่บ้านของผมนี่นะครับหนึ่งไร่นะครับใน การเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ทำเกษตรผสมผสานเนี่ยนะครับแต่วันนี้เอาคลิปนี้มาฝากก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องการซื้อไก่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้คอมเมนต์กันได้นะครับหรือสอบถามเข้ามาที่ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์นะครับเพราะเราก็ยังให้คำตอบทุกคอมเมนต์อยู่นะครับผมจะตอบด้วยความจริงทั้งหมดนะครับ จากประสบการณ์ที่ได้มาจากผู้ซื้อและผู้ขายกันนะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ